ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคน ก็ยังว่าพ้อกันคือเก่านะครับก็ยังเป็นสูตรเด่นบนคือเก่าเด้มันบ่ได้เป็น มันบ่ได้ยากดอก บ่ได้มีเวลาเฮ็ดให้เบิ่งหลายปานใดนะเอาเด่นเอาแต่เด่นๆนี่ละมาใส่กันนะมันเด่นบ่กี่ตัวดอกนะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเด่นบนอีกสูตรหนึ่งนะครับหลังจากที่ผมลงไปให้ก็หลายสูตรเติบแล้วล่ะวะ มีแต่สูตรเด่นบนอ่ะเดี๋ยวจะมาร่วมกันว่าทีเดียวนะครับ สูตรนี้มันบ่ได้ยากนะ ใช้หลักสิบครั้งที่สี่เด้อสิบครั้งที่สี่ นับเอาโลด สมมติได้สามก็สาม สี่ ห้านะครับจังหวัดแรกได้สาม สี่ ห้าออกสาม ศูนย์ สามนะ เข้าที่เลขสาม งวดที่สอง หนึ่ง สอง สามออกที่หก สอง แปดเข้าที่เลขสองนะครับหนึ่ง สอง สาม เอ่อสอง สาม สี่เข้าออกที่สาม สาม เก้า ห้า หก เจ็ด แปด ออกสาม ศูนย์ เจ็ด ลองไปนับเบิ่งเอานะผมเอาเด่นเด่นมาให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวสิจับให้อยู่ดอกว่าบ่แม่นว่าบ่จับนะครับห้า หก เจ็ดออกหก ศูนย์ สาม อันนี้ไม่ปักหลักนะครับไม่ปักหลัก หนึ่ง สอง สามออกห้า สาม แปด ได้ศูนย์ หนึ่ง สองออกสี่ สอง สองนะครับเข้าสิบเข้าหน่วย ห้า หก เจ็ดออกสอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด เก้าออกเจ็ด แปด เจ็ด หก เจ็ด แปดออกที่สอง เจ็ด สองนะครับ เข้าที่เลขเจ็ด เนาะ นี่ก็เลขเจ็ด สอง สาม หก เจ็ด สาม สอง สังเกตเบิ้งนะครับ ให้สังเกตเบิ้งถ้านับแล้วให้สังเกตเบิ้งตัวแรกมันสิมาแค่ แค่งวดแรกงวดเดียวนะครับออกสาม ศูนย์ สามนี่ เพราะว่าเราเอาหลักสิบครั้งที่สี่นับเพิ่มนะ สามกับสาม สี่ ห้ามันสิมาแค่งวดเดียวที่เหลือนี่สิมาอ่า ตัวกลางกับตัวท้ายนะส่วนมากสิเป็นตัวกลางกับตัวท้าย เลขสองสิมาสาม เจ็ด หก สาม สอง เจ็ด แปด เจ็ดนะมันสิมาแต่ตัวท้ายงวดนี้นะครับ หลักสิบครั้งที่สี่ของเราก็คือเลขสองนะเลขสองเราก็นับเพิ่มเอาเลยนะครับ อันนี้ นะ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ก็คือเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหน้าครั้งที่สอง เลขท้ายครั้งที่หนึ่งเลขท้ายครั้งที่สองอ่ะล่ะแต่ผมจะนับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเลยเพราะมันออกนี้ครั้งที่หนึ่งออกนี่เป็นครั้งที่สองออกนี่ครั้งที่สามอันนี้ครั้งสุดท้ายนะครั้งที่สี่ สองเขาก็นับไปเลยสอง สาม สี่นะครับ นี่แหละ สมมติว่าได้ห้านะเห็นอยู่ดอกว่าตัวหน่วยก็ได้ห้ากับห้า หก เจ็ดออกสอง เจ็ด ศูนย์มันบอกเจ็ดก็เจ็ด แปด เก้าออกเจ็ด แปด เจ็ด หก เอากับหก เจ็ด แปดมันออก สอง เจ็ด สองนะงวดนี้ ได้สองนะครับ คือสอง สาม สี่นะ คือเด่นบนนะครับ คือเด่นบนได้สอง สาม สี่อ่ะทีนี้มาเบิ้ง สูตรนี้ได้สอง สาม สี่นะ อันนี้ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ดนี่กะ ยังบ่หลุดนะครับหลุดอยู่งวดหนึ่งมั้งจะว่าจะงวดดอก มันสิหลุดอยู่งวดหนึ่งนะห้า หก เจ็ด ก็คืออีกตัวหนึ่งน่าสนใจแต่ว่าหนึ่ง สอง สามอ่าสอง สาม สี่นะ อันนี้ก็สอง สาม สี่นะครับสูตรนี้ก็ได้งวดที่แล้วก็ใส่อันนี้ก็ได้สอง สาม สี่ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ไปนั่น นะครับ สิบหน่วยนี่ เด่นที่ ทิมบ่ได้นะครับสิบหน่วยหนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ผมว่า น่าจะมาหลักหน่วยนะหนึ่ง สอง สาม สี่นี่ มันจะเข้าหลักสิบหลักหน่วยนะครับ หลักสิบ สิบ เข้าหลักสิบหลักหน่วยก็มีมานะครับ มันจะเข้าเฉพาะหลักสิบกับหลักหน่วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นี่ทิมบ่ได้ นะ เพราะว่าสูตรนี้กะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่นั่นแหละ นะเป็นหลักหน่วยนะครับ นี่ก็ได้สอง สาม สี่คือกัน สอง สามเอ่อหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่นี่ทิมบ่ได้เลยนะครับ สิบหน่วยนี่มันสิเบิ้ลมันสิหามบ่แค่นั้นแหละ แต่ผมสิจับคร่าวๆให้นะครับ เดี๋ยวเราจังสรุปกัน แต่ผมสิจับตัวเลขไปให้เบิ้งอ่าเพื่อพี่น้องไปหา เลขดงเลขดับนะครับมาตัดกันอีกหลายสูตรอยู่เด้ผมยังไม่ได้ลงให้ นี่ผมเขียนใส่กระดาษน้อยไว้ก็คือ สิบข้อสี่บวกหนึ่งนะครับไปเฮ็ดเบิ่งก็ได้หลักสิบครั้งที่สี่บวกหนึ่งหลักร้อยครั้งที่สี่บวกหนึ่ง อ่าสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะ อันนี้คือกัน หลักร้อยครั้งที่สี่ บวกหนึ่งนะครับสิบกับบวกหนึ่งหลักร้อยกับบวกหนึ่งคือกันแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าก็เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะ อ่าอย่างอันนี้ได้แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้ากับศูนย์ ศูนย์กับแปด อันนี้ได้สาม สี่ ห้ามันบ่ชนนะครับไม่ชน อันนี้ได้แปด เก้า ศูนย์อันนี้ได้สาม สี่ ห้ามันออกสาม ศูนย์ สามนะสูตรนี้จะเข้าที่เลขศูนย์ สูตรนี้จะเข้าที่เลขสาม อ่า หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเพิ่มหนึ่งลดหนึ่งอันนี้ได้ห้า หก เจ็ดนะห้าบวกหนึ่งเป็นหกได้ห้า หก เจ็ด ได้ห้า หก เจ็ดกับหนึ่ง สอง สามนะครับ มันออกหก สอง แปดอันนี้เข้าที่เลขหก อันนี้เข้าที่เลขสองมันบ่ปักหลักนะครับ สอง สาม สี่ อันนี้ได้สาม สี่ ห้า มันชนกันที่เลขสามกับเลขสี่นะครับ สามกับสี่มันชนกันออกที่สาม เก้า ห้านะมันเป็นมันเป็นสูตรเด่นนะครับหก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ดชนกันที่หกกับเจ็ด ประมาณนี้นะแต่ผมยังบ่ได้ลงให้นะครับ แล้วก็สูตรที่ผมลงให้เมื่อกี้นี่ก็คือสิบคอสี่นับเพิ่มนั่นแหละ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สามนะ ไปสองอ่าหก เจ็ด แปดมันก็เข้านี่ก็คือสูตรนี่แหละสูตรที่ให้เบิ้งเมื่อกี้นี่แหละ ไอ้สูตรที่ผมบ่ทันได้ลงให้เบิ้งนี่มันก็ยังเด่นอยู่ที่ตัวนี้นะครับสอง สาม สี่แล้วก็หนึ่ง สอง สามนี่ หลักสิบ สิบคอสี่บวกหนึ่งมันบ่ นี่นะครับ หลักสิบก็คือสองอ่ะละสองบวกหนึ่งก็เป็นสอง สาม สี่ อันนี้หลักร้อยครั้งที่สี่อ่ะร้อยก็สี่บวกหนึ่ง ก็ได้หนึ่ง สอง สามนะ เอามันออกหนึ่ง สอง เก้าเนาะหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองก็ได้อ่าหนึ่ง สอง สามเพราะฉะนั้นหนึ่ง สอง สาม สี่นี่เด่นสุด <coughs> หนึ่ง สอง สาม สี่เด่นสุดถ้าเกิดว่ามันมันบ่เบิ้ล แต่เลขมีโอกาสเบิ้ลนะพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันสิเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังอยู่นะ อาจจะเบิ้ลหน้าก็ได้อาจจะบ่เบิ้ลหลังนะครับ เลขสามตัวนี่ อ่าเดี๋ยวผมสิจับคร่าวๆให้นะครับ ใส่บุละ จับข้าวข้าว อ่าเอาแต้มก่อนเนาะ แต้ม สองตัวบน เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ทีนี้ ผมจะจับ <coughs> ตัวจับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่เพราะว่าหลักหน่วยเฮาเด่นหนึ่งสองสามสี่เด้ก็ได้ต้องแปด แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่นะครับ ถ้าจะจับให้มันถึงไอ้สามแต้มก็ต้องเป็นถึงแปดห้านะแต่ว่าของเฮามันเด่นอยู่หนึ่งสองสามสี่ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ นะ แปดตัวนะครับ เลขที่มีอยู่แปดตัว สองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด แล้วก็ห้าสี่ อืม เอาสิ เอาได้จักตัวนี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ สี่สามสิบสองชุดนะครับ หนึ่งสองสามสี่สี่สามสิบสองชุด ให้พี่น้องไปหาหาเลขดับเลขเด่นตัดเบิ้งนะครับสิบสองชุดนี่ผมว่าน่าจะติดให้เห็นนะครับ จับตามแต้มแล้ว สองเจ็ดก็เป็นเก้าแต้มสามเจ็ดเท่ากับศูนย์แต้มสี่เจ็ดเป็นหนึ่งแต้ม ห้าเจ็ดห้าเจ็ดมันเป็นสองแต้มแต่ว่า ห้าเจ็ดมันเป็นสองแต้มทีนี้เลขห้ากับเลขเจ็ด มันบ่ติดเด่นเท่าไหมมันติดเด่นอยู่ที่หนึ่งสองสามสี่เนาะถ้าห้ามาก็เป็นห้าสี่ก็เก้าแต้มนะครับ ไอ้สี่อยู่หลักหน่วยยังสินะไอ้สี่หลักหน่วย หนึ่งหลักหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยนะครับ ก็ลองเบิ่งนะให้พี่น้องไป อาจารย์มันติดดับได้ว่ะแต่ลองไปหาตัวดับตัว อันนั้นเบิ่งนะครับ ก็มาลงให้คร่าวๆก่อน นะเป็นเลขอ่า นั่น แล้วก็อีกหลายสูตรอยู่ยังไม่ได้ลงแต่อันนี้ผมจับให้แล้วล่ะ ผมสิเน้นไปสามตัวนะครับงวดนี้ สามตัวนี้อาจจะเบิ้ลหน้านะครับ แปดแปดหนึ่งบอก แปดแปดสี่แปดแปดหนึ่งแปดแปดสองแปดแปดสามแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าสองแปดเก้าสาม นะ ก็แปดเก้าหนึ่งแปดเก้าสองแปดเก้า เอ่ออันนี้นะครับ ผู้ลางคนเปิดก็ ถามหาไอ้สูตรนี้อยู่ นะ ออกอย่างอ่ะสามเจ็ดอ่าสามศูนย์เจ็ด หกศูนย์สาม นะ แล้วก็ ห้าสามแปด สี่สองสอง อันนี้ ออกสองเจ็ดศูนย์นะสูตรสูตรนี้เขาผิดสูตรนี้ก็คือ สิบล่าง บวกเจ็ดคงที่นะครับ มันได้แปดกับสามเนาะมันก็เลยผิดมันออกอ่าสองเจ็ดศูนย์นะเขาที่แค่สองตัวนี้ ออกเจ็ดแปดเจ็ดเกิดมันก็ยังเข้าที่เจ็ดแปดเจ็ดของมันนะครับเพราะว่าศูนย์บวกเจ็ดได้เลขเจ็ดได้เจ็ดกับสองนะศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดเท่ากับเจ็ดกับสอง อ่า หมื่นบวกเก้าคงที่เก้ากับเจ็ดเท่ากับหกได้หกเจ็ดแปดเก้า แล้วก็ไอ้ตัวที่ได้แปด มันออกเจ็ดแปดเจ็ดนะ แล้วงวดก่อน ผมจับให้ได้แค่ห้าสองสองกับสองสองห้านะครับซึ่งมันออกสองเจ็ดสองนะ สูตรนี้บ่มา สูตรอ่าที่แรกนี่หนึ่งบวกสี่นี่ไม่มานะครับ เลขห้านี่ ผมก็เลย บ่ฮู้ว่าจะจับจังใดบ่ฮู้ว่าตัวนี้มันสิมานำกันเนาะผมเลยเป็นสองสองห้านะครับสองสองห้า หรือว่า สอง เอ็กซ์ ห้า ไปสั้นนะนะอันนี้ของงวดที่แล้วนะครับ พี่น้องก็เฮ็ดได้นะสูตรนี้มันบ่ได้ยากเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดเลยก็ได้เฮ็ดใส่น้ำกันนี่ละ เอาสูตรขึ้นมานี่จักหน่อยเนาะ วันนี้มันออกอ่าเนียงเกาะ ห้าศูนย์หนึ่ง สองเจ็ดสองเนาะ ห้าศูนย์หนึ่ง สองเจ็ดสองข้างล่างออกที่หนึ่งแปด โอเค อันนี้ก็คือตัว ตัวแรก นะ ให้บวกเจ็ดคงที่ไปเลยนะครับ สิบล่างบวกเจ็ดคงที่ที่เคยลงให้ถ้าเกิดว่าได้เจ็ด ก็ต้องเป็นเจ็ดกับสองนะ ถ้าได้สี่ก็สี่กับเก้านะครับ ไอ้ตัวนี้มันสิมักมาหลักร้อยเนี่ย เจ็ดอ่าหนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปดได้แปดกับสาม สามมาที่หลักร้อยนะครับเก้ากับเจ็ดเท่ากับหก หกกับหนึ่ง หกมาที่หลักร้อย อ่า สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกอ่าศูนย์ ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้าได้ศูนย์กับห้าออกห้าสามแปด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ได้เลขสี่กับเก้านะครับสี่กับเก้า ออกสี่สองสองนะเดี๋ยวงวดนี้เขาจะบวกเบิกนะครับ หนึ่งบวกเจ็ด เราจะได้เลข แปดนะครับ แปดกับสาม นะ ความน่าจะเป็นอาจจะมาหลักร้อยนะครับ อาจจะไปไปที่หลักร้อยนะยังงวดงวดวังหันมันก็ อ่าเจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองในสองกับเจ็ดสองก็ยังไปที่หลักร้อยนะครับ วันนี้สามกับแปดนี่ อาจจะไปที่หลักร้อยนะครับ แล้วทีนี้สูตรพวกนี้มันก็สิมีหลุดแน่นะสูตรตัวนี้ ถ้าตัวนี้บ่หลุดมันก็โอเคอยู่ดอกวังหัน อ่ามาเบิ่งวันนี้นะครับ ห้าบวกสี่ อันนี้ให้บวกเก้านะ ห้าบวกสี่เท่ากับเก้าเท่ากับ เก้า ศูนย์หนึ่งสอง นะจะเป็นเลขเก้าศูนย์หนึ่งสองแล้วแปดกับสามมาแล้วสองกับสามมาแล้วตัวเด่นเฮานะครับ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าได้เก้าศูนย์หนึ่งสอง ทีนี้ห้าบวกสี่เท่ากับเก้าอีกตัวหนึ่งนะครับเลขเก้าตัวนี้บ่ฮู้ว่ามันสิมาบ่ นะ หรือว่ามันจะออกแปดเก้าเก้าพูดบ่แปดเก้าเก้ามันบ่ติดกับเด่นเฮาเด้ ซึ่งตัวเด่นของเฮามันเป็น อ่าหนึ่งสองสามเนาะอันนี้จับยากพอสมควรนะครับแปดอะไรเดีย แปดสองเก้าแปดเก้าสอง นะเพราะว่าเก้าสองอยู่นี่ไหมเก้าสองเก้าสามมันอยู่นี่เก้าหนึ่งก็อยู่นี่ มันมาน้ำกันได้ครับแถวนี้ นะ หรือว่าสาม สามหนึ่งเก้าสามสองเก้า นะครับแต่อันนี้ผมยังบ่จับนะสูตรนี้ก็ได้ แต่ว่ามันก็ถ้าเด่นเด่นเด่นมันก็อยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ ถ้าสมมติเก้ามานะเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม หรือว่าจะเป็นสาม สามจะมาอยู่นี่แต่ว่าเก้าตัวนี้อาจจะบ่มาบอก ตัวอื่นอาจจะบ่มาแต่ว่า ผมคิดว่า ตัวที่ผมมั่นใจก็คือแปดสามหนึ่งสอง จังไรก็ติดนะครับ แต่ว่าเก้านี่ยังบ่แน่ใจแต่ผมก็เลยจับเป็นสองตัวเซตจังซี่นะครับแปดเก้าหนึ่งแปดเก้าสอง แปดเก้าสามนะครับหรือว่าแปดแปดหนึ่ง แปดแปดสอง แปดแปดสาม ผมว่ามีโอกาสเบิ้ลอยู่นะ จักสิเบิ้ลหน้าหรือเบิ้ลหลังนะครับมันก็บ่มีผู้ใดฮู้ พี่น้องก็ไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ตามที่ผมเคยเอ่อ บอกให้ฟังอ่ะแหละถ้าเลขมันมีอยู่ห้าตัวนะ เลขมันมีอยู่ห้าตัวนี่ มันมีโอกาส สิเบิ้ลสิหามนะแต่นี่มันหามมาสองงวดแล้วงวดว่าหันผมคิดว่าเบิ้ลนะ ผมคิดว่าเบิ้ลมันก็ได้ได้ไอ้นี่ได้ห้าสองสองกับสองห้าห้าโอเคนะครับ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรเดี๋ยวพี่น้องไปพิจารณาเบิ่งนะเดี๋ยวอ่า ต่อไปกัน เดี๋ยวก็ต้องเสนอความรู้เรื่องต่อไปอีกต่อไปอย่างนอกบ้านนี่คือต่อมีแต่ต่อไปกับต่อไป อีกหลายอันอยู่อันนี้ก็บ่ทันได้ลงให้เบิ่ง นะ ออกสองเจ็ดสองเนาะ มันชนกันที่เจ็ดมั้งเออตัวนี้ตัวนี้ได้เจ็ดกับแปดอันนี้ได้หกเจ็ดแปดชนกันอันนี้ได้หนึ่ง หนึ่งสองสามนี่ก็ยังเด่นคือเก่าอันนี้ห้ากับหกห้ากับหกนี่ให้เด่นหามากกว่าถ้าห้ามาก็ห้าสี่นั่นแหละ เก้าแต้มนะครับ เพราะว่ามันหลักหน่วยมันเรียนอยู่แค่นี้เนาะ หนึ่งสองสามสี่ โอเคนะครับเดี๋ยวจังใดจังว่ากันเดี๋ยวสิลงอ่า เดี๋ยวสิจับสามโตจับพวกออมส่งออมสินนะ มันออกวันอย่างวันอาทิตย์บอกวันอาทิตย์มีเวลานะครับถ้าเกิดว่า ผู้ใดซื้อเลขสีซ่าๆเนี่ยจักน้อยอ่ะ ธกสออมสินออกนี่สามารถฟันธงได้เลยนะครับถ้าธกสกับออมสินออกออกแล้วนี่ ผมฟันธงให้เลย นะเพราะเลขมันออกบ่ไกลกัน นะครับ โอเคเดี๋ยวจังคุยกันเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ